สวัสดีครับผมนายอรรถการติสรังสีนะครับนายกสภาอาชีวศึกษาภาคกลางห้านะครับ ที่ปฏิบัติหน้าที่เรื่องของการศึกษา ของสภาศึกษาก็คือประธานอนุกรรมการกรอบแห่งชาติสู่การปฏิบัติครับ บทบาทหน้าที่การทำงานของ ประธานอนุกรรมการกรอบแห่งชาติสู่การปฏิบัติก็คือการขับเคลื่อน นำแนวคิดของการเทียบโอนคุณวุฒิแห่งชาติสู่การปฏิบัติต่อวิชาชีพต่างๆนะครับปัจจุบันเราก็ได้มีการรวบรวมการ เทียบโอนต่างๆเพื่อให้ได้มาตรฐานในการที่รองรับเรื่องของ Up Skill Reskill แล้วก็ Non Degree เพื่อให้เป็นมาตรฐานในการเชื่อมโยงสามเสาหลักที่ผมพูดถึงนะครับก็คือเสาหลักของกรอบแห่งชาติคือสภาการศึกษาเป็นเจ้าภาพหลักอยู่ขึ้นกับสภาการศึกษาก็ขึ้นกับกระทรวงศึกษาธิการส่วนเสาหลักที่สองคือกรอบวิชาชีพขึ้นกับสำนักสำนักงานรัฐมนตรีส่วนกรอบมาตรฐานฝีมือแรงงานก็ขึ้นกับกระทรวงแรงงานสามเสาหลักนี้มีความสำคัญต่อมาตรฐานฝีมือแห่งชาติมาตรฐานฝีมือแรงงานและมาตรฐานกรอบแห่งชาติทำให้ผู้ที่มีทักษะฝีมือต่างๆนั้นเนี่ยได้การรองรับเพื่อมา ทำมาตรฐานของกรอบแห่งชาติในการเทียบโอนต่างๆเรื่องเชื่อมโยงระหว่างคุณวิชาชีพกับคุณการศึกษาครับ จริงๆแล้วผมคิดว่าทีมประเทศไทยทีมนี้ถือว่ามีผู้ทรงวุฒินะฮะสี่ท่านด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นดร.สิริพันธ์นะฮะท่านถาวรจากสภา อุตสาหกรรมนะครับท่านยงยุทธชนะวงศ์จาก ที ดี ไอ และผมอรรถการติรังสีนั้นจากสภาหอการค้าไทยนั้นเนี่ยเป็นคนที่อยู่ในวงการนี้มายาวนานนะครับแล้วก็การที่เราทำงานมาหกปีนั้นเราปูพื้นฐานไว้ค่อนข้างดีนะครับมันพื้นฐานที่แข็งแรงนั้นเนี่ยก็จะทำให้มาตรฐานที่ โดดเด่นมากขึ้นเพราะฉะนั้นการทำงานการศึกษานั้นไม่ใช่เพียงแต่มีมาตรฐานนะครับเราต้องมีทั้งพื้นฐานและรากฐานที่แข็งแรงเพราะฉะนั้นการขับเคลื่อนกรอบแห่งชาติคุณวิชาชีพนั้นเนี่ยนะครับเราจะต้องเชื่อมโยงสายอาชีพกับสภาวิชาชีพต่างๆเพื่อให้หลอมรวมความคิดความรู้ทักษะฝีมือเป็นที่ยอมรับของประเทศไทยแล้วก็สู่อาเซียนด้วยครับ
ผมกมลนาคสุวรรณนะครับเป็นนายกกิตติมศักดิ์สมาคมอุตสาหกรรมแม่พิมพ์ไทย ในนามประธานอกรสกลุ่มอาชีพแม่พิมพ์ครับ ดำเนินการขับเคลื่อนอกรสกลุ่มอาชีพแม่พิมพ์นะครับตั้งแต่เริ่มต้นทางคณะกรรมการเราได้ตั้งเป้าหมายว่า จะพัฒนาในเรื่องของหลักสูตรการเรียนการสอนจะเน้นพัฒนาอยู่บนมาตรฐานอาชีพแล้วได้รับการรับรองภายใต้กรอบคุณวุฒิแห่งชาติในสาขาอุตสาหกรรมการผลิตแม่พิมพ์แล้วประเด็นที่สองหลังจากที่เราพัฒนาหลักสูตรได้ดีและเหมาะสมแล้วเราก็จะเน้นในการพัฒนาครูผู้สอนให้มีศักยภาพมีทักษะและความสามารถสอดคล้องกับความต้องการที่กำหนดเอาไว้ใน มาตรฐานอาชีพเป็นสำคัญเพราะฉะนั้นภารกิจในเรื่องของการพัฒนาครูผู้สอนจึงเป็นเรื่องที่มีความสำคัญสูงประเด็นที่สามในแนวทางการสรรหาหรือจัดการเกี่ยวกับเรื่องของครุภัณฑ์และสื่อการสอน ก็ต้องสอดคล้องกับประเด็นที่หนึ่งก็คือในเรื่องของหลักสูตรโดยที่ครูผู้สอนจะเป็นผู้ดำเนินการเพื่อให้เกิดสื่อการสอนที่มีประสิทธิภาพสามารถใช้ช่วยในการการเรียนการสอนของครูและนักเรียนนักศึกษาได้ประเด็นนี้เราจะรวมถึงในเรื่องของครุภัณฑ์ด้วยที่ผ่านมาอาจจะมีบางสถานศึกษาที่จัดหาครุภัณฑ์โดยที่ไม่ได้คำนึงถึงในเรื่องของความต้องการในการฝึกทักษะของนักศึกษาตามหลักสูตรดังนั้นการที่จะต้องพัฒนาในแนวทางใหม่นี้จะเน้นในเรื่องของการกำหนดรายละเอียดชนิดประเภทและคุณสมบัติของครุภัณฑ์ที่สอดคล้องเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการจัดการเรียนการสอนส่วนประเด็นที่สี่บทบาทความร่วมมือระหว่างรัฐและเอกชนทางสถานศึกษาและสถานประกอบการจะต้องมีแนวทางให้เกิดความร่วมมือในการพัฒนาครูผู้สอนเพื่อให้ครูผู้สอนมีศักยภาพในการที่จะสอนได้ครอบคลุมรายละเอียดต่างๆในเนื้อหาวิชาของแต่ละวิชาทางกอกรศกลุ่มอาชีพแม่พิมพ์ได้มุ่งเน้นพัฒนาไปจนถึงระดับความร่วมมือที่การจัดการเรียนการสอนระบบทวิภาคีก็จะมีบทบาทของสถานศึกษาและบทบาทของสถานประกอบการที่จะต้องมีทิศทางที่กลมกลืนไปในทิศทางเดียวกันเพื่อที่จะให้สภาพของนักศึกษาในสถานศึกษาเมื่อไปอยู่ในสถานประกอบการสามารถที่จะเกิดกระบวนการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองให้มีประสิทธิภาพในวิชาชีพได้มากที่สุดครับ